เมื่อก่อนอาชีพอะไรอ่ะ
ทำโรงงานครับพี่
เป็นหนุ่มโรงงาน
ครับผม
ทำอะไรโรงงานอะไรไก่
ขับรถส่งรองเท้าครับเมื่อก่อน
ขับรถเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เหนื่อยครับพี่
ชีวิตเหนื่อยมากกี่ปีอะ
เหนื่อยโหตั้งแต่อายุ20ครับ
ตอนเนี้ย
ตอนนี้ปีนี้เข้า30ครับ
การตัดสินใจในการที่จะออกจากอาชีพประจำเนี่ย มันหนักใจคิดแล้วคิดอีกจริงๆไหม
หนักใจ ใช่ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าจะไปได้แค่ไหน จนผมรู้สึกเอ้ย ไปได้นะเพราะบารมีหลวงปู่เนี่ย
มันทำไมถึงรู้สึกเช่นนั้น
ไม่รู้เหมือนกันครับเพราะผมรู้สึกว่าพอผมศรัทธากับหลวงปู่ยิ่งผมศรัทธาสิ่งที่ผมได้ก็ได้เยอะและเงินที่ผมได้จากการ
บูชาพระ
ออกบูชาพระเนี่ยครับพี่ผมก็ตั้งเป้าไว้คือ10,000 บาท ถวายพัน1,000 บาทอย่างเงี้ยครับผมก็ทำอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วผมก็ขึ้นไปหาท่าน
10,000 ต่อ 1,000 ก็จะถวายท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ขึ้นไปกราบท่านทุกเดือน ก็คือแฟนผมทำตอนนั้นน่ะช่วงที่โรงงานผมปิดผมก็ให้แฟนผมไปทำงานเพราะปกติไม่เคยให้แฟนทำงานเลย ก็คือแฟนเพิ่งเรียนจบใหม่ๆด้วย ไปทำผมก็ออกจากงานมาทำได้เดือนเดียวผมบอกออกจากงานมาช่วยกันรับลูกค้าออเดอร์ลูกค้าหน่อย
ออเดอร์เอาไม่ทันแล้ว
<laughs> ไปทันแล้วพี่ตอนนั้น
โอ้โหแล้วแฟนยอมเหรอเขาก็
สุดยอดจริงๆแฟนก็เห็นผมก็
เรียนจบมาใหม่ๆกำลังทำงานอยู่อะกำลังมีความสุขกับชีวิตที่เปลี่ยนแปลงอะ
ใช่ ผมก็เอาโทรศัพท์ให้ดูเนี่ยผมรับไม่ทันจริงๆ
แล้วตอบว่าไง
เขา ก็โอเคช่วยลองดูพอได้อยู่กับลูกด้วยพี่
เริ่มเลยคือไม่ได้คิดหนักไม่ได้คิดมากเลยเอาออกก็ออกงี้เลย
ใช่ ใช่พี่
โอ้เริ่มเลยเริ่มรับออเดอร์เลย
เลยใช่ครับ
เป็นไงเป็นจริงอย่างที่
เป็นจริงครับ
เป็นจริง
เป็นจริง
แฟนพูดว่าไง วันแรกที่ได้รับออเดอร์รู้สึกไงแฟนพูดว่าไง
แฟน ก็แบบเหมือนอะไรพี่เขาเรียกจังหวะเฉยๆอะไรเงี้ยเขาไม่ได้มาสนใจกับผมตรงนั้น
อ๋อคล้ายๆว่ามีตัวเงินเข้ามาเนี่ยแฟนได้พูดไหม
ไม่เพราะผมไม่ได้บอกอะ
อ๋อ ไม่ได้บอกอะไร
<laughs> ผม ไม่ได้บอกเรื่องเงิน
อ้าวเราจะให้เงินเขายังไงอ่ะ
<laughs> ผมมาบอกตอนที่เริ่มชวนเขาออกจากงานครับ
เริ่ม ออกจากงาน
ผมก็ว่ามันเห็นนะชีวิตเราเริ่มเปลี่ยนแปลงจากตั้งแต่พอเริ่มเข้ามากับ ได้กราบหลวงปู่ได้พูดคุยกับท่านเนี่ยคือ เปลี่ยนไปจริงๆดีขึ้นครับ
ชีวิตดีขึ้น จากหน้ามือเป็นหลังมือได้ไหม
ใช่ครับพี่
รวยอะสิตอนนี้รวย
ยังไม่รวยครับ
อ่ะ
<laughs> ถ้ารวยไม่ต้องทำงานแล้วพี่
เกือบล้านแล้วยัง
โอ้ยยังครับยังครับ
ใกล้
ไม่ขนาดนั้นคือเราได้มาเราไม่ใช่ว่าเก็บตัวเองเราก็ถวายวัดตลอดครับพี่
ใกล้ไหม อ๋อก็ 10,000 ต่อ 1,000 10,000 ต่อ 1,000มีลูกกี่คนอ่ะ
10,000 ต่อ 1,000 100,000ก็10,000อย่างเงี้ยครับ มีลูกคนเดียวครับลูกชาย
ลูกคนเดียว โอ
<laughs> ค้รับ
ก็เนี่ยพอดีพอดีเลยนะเลี้ยงดูนะครับผม
<laughs>
มีเงินมีทองในการเช่าพระมาวันนี้ดูพระเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ละ
ครับ ปีเปอร์เซ็นต์ไม่เก่งหรอกครับพี่
เก่งยัง ทำไมถึงคิดว่าไม่เก่ง
บางเรื่องผมก็ ต้องไปปรึกษาผู้ใหญ่เขาเหมือนกันครับเพราะเรายังต้องหาคำแนะนำจากผู้ใหญ่หลายๆขั้นเราอยู่ขั้นเนี้ยเราก็ต้องไต่ไปอีกไต่ไปอีกคือผมว่ายังไม่เก่ง
คือที่บอกว่าศึกษาต่อไปเนี่ยศึกษารุ่นเดียวหรือว่าศึกษาหลายๆรุ่นที่กำลังออกมา
ทุกรุ่นครับ ก็หลายๆรุ่นครับพี่เพราะพระหลวงปู่ดีทุกรุ่นสำหรับตัวผมครับไม่ใช่แค่รุ่นเดียว
ถ้าเกิดพูดถึงสหนึ่งเนี่ยสหนึ่งหรือว่ารุ่นในอำเภอสร้าง
ครับ
รู้รุ่นรูปหล่อเนี่ย เคยดูหนัง รายการแฟนพันธุ์แท้ไหม
ครับผม
จับมาอย่างเงี้ยเลื่อนไปอย่างเงี้ยดูออกไหม
โอ้เร็วขนาดนั้นก็ไม่ออกพี่
มันก็ไม่เร็วเนี่ยดึกดึกดึกดูอย่างเงี้ยดูออกไหม
<laughs> ถ้าอย่างเงี้ยดูออกครับพี่
แสดงว่า ชีวิตเนี่ยวันทั้งวันก็ส่องกับพระ
ครับ
ไม่พลาดแล้วแค่เห็นก็รู้แล้ว
ไม่พลาดครับ ตื่นเช้ามาอยู่บนโต๊ะก็เป็นสองหนึ่งนะครับ
น้ำหนัก ถ้าเกิดว่าของปลอมมานี่สามารถรู้น้ำหนักได้เลย
น้ำหนักอาจจะยังไม่เก่งอ่ะพี่ถ้าหนาบางเนี่ยรู้แน่
ปะเลย
ใช่ครับ สีใช่ครับ
สีสันสวยงาม
ใช่
เขาบอกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับที่ ปล่อยบูชาสยบสองพยัคฆ์สหนึ่ง มีราคาค่อนข้างสูงมากเพราะอะไร
หนึ่งด้วยประสบการณ์ของเหรียญนะครับ
ไม่ใช่สีสันที่สวยกับเขาละ
สีสันเนี่ยเป็นสองนะครับเรื่องอันดับหนึ่งคือประสบการณ์จริงๆท่านที่ได้เช่าบูชาไปบอกเราบอกต่อกันมาเพราะในกลุ่มในเพจเราก็เห็นกันอยู่ครับว่าทุกวันนี้ประสบการณ์ของสอนหนึ่งเยอะจริงๆ
มาทุกรูปแบบเหรอประสบการณ์
มาทุกรูปแบบครับพี่
ไม่ได้เน้นหนักว่าจุดใดจุดหนึ่ง
ทั้ง ใช่ครับ แต่อย่างตัวผมอะผมเจอก็คือเรื่องโชคลาภเนี่ยแหละครับครอบครัวผมตั้งแต่ให้เหรียญพ่อผมไปสองเหรียญเนี่ยเหรียญยุคต้นเลยนะครับพี่
เมตตา ครับ
ท่านก็ถูกเลขลอตเตอรี่อ่ะ5 งวดติดเลยครับ
ชีวิตที่เกิดมาไม่เคยถูกหวยหรือว่าก็ถูกมาบ่อยๆมาครั้งที่บอกว่าให้คลองหลวงปู่ก็ยังถูกอยู่หรือยังไง
เป็นเพราะพ่อผมอธิษฐานจริงๆพ่อผมอธิษฐานกับหลวงปู่ขอ7 งวดติดแต่ถูก5 งวดติดครับ
โอ้ ก็ไม่ธรรมดาแล้วใครมันจะถูกอยู่ดีห้างวด
ไม่ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหก็ถือว่าไม่ผิดปกติแล้ว
ใช่ครับ
เป็นไปดังคำอธิษฐาน
ใช่ครับพี่
โอ้โหสยบสองพยัคฆ์สอหนึ่ง สีสวยเยอะไหม
สีสวยเยอะเยอะครับพี่เยอะ
ทำไมถึงสีถึงเปลี่ยนอ่ะ
ถ้าสีเปลี่ยน
วันๆเนี่ยตื่นเช้ามาก็ต้องส่องส่องส่อง แล้วก็ต้องเห็นความเปลี่ยนแปลงของเหรียญ สีที่มีการเปลี่ยนแปลงเราคิดว่าทำไมอ่ะ
ถ้าพูดในความเชื่อของทางพระพุทธศาสนาเราก็คือน่าจะเป็นของเรื่องของพญานาคครับ ถ้าพูดในทางวิทยาศาสตร์ก็ปฏิกิริยาทางเคมีแต่ในตัวของผมเนี่ยผมเชื่อในทางศาสนา
เพราะ
เพราะหลวงปู่ได้พูดไว้ว่าท่านได้ดลบันดาลจิตให้พญานาคมาสิงสถิตอยู่ในเหรียญด้วย ร่วมปลุกเสกด้วย ผมก็เลยเชื่อแบบนั้นครับแต่ก็คือเรามองได้ทั้งสองแง่
ก็คือครั้งหนึ่งก็หลวงปู่ก็มีของดีเหล็กไหลก็มาให้พี่พรชัยเนี่ยแหละเอาไปเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับ
มวลสาร
ครับผม
ก็บอกแล้วว่าตำนานความเป็นมาของ เหล็กไหลก็มีความผูกพันกับพญานาคสาวเหล็กไหลก็มีการเปลี่ยนสีได้
ครับ ใช่
แสดงว่าสามารถที่จะอ้างอิงซึ่งกันและกันได้
ครับ
ว่า เนี่ยเหล็กไหลที่มีการเปลี่ยนสีก็มาจาก จาก ธาตุหรือจากอะไรบางอย่างที่แบบ มันน่าจะตีโจทย์ไปกับในเรื่องของ เหล็กไหลได้ไหม
ก็ได้อะพี่
แล้วแต่คิด
แล้วแต่เราจะคิดแล้วแต่มุมมองของคนนะ
ไม่มี แม้แต่มุมมองของคน
ใช่ครับ
มุมมองคนก็บอกว่า ต้องบำเพ็ญเพ็ญภาวนา
แต่ผม
ก็ไม่ได้ผิดไม่ได้ถูก
ในความคิดของผมคือคนที่เชื่อส่วนมาก
หรือไง
จะประสบ เรื่องแบบนี้กับตัวเอง เพราะท่านที่บูชาไปอ่ะที่เขาเจอ
อืม อืม
เหรียญเปลี่ยนสีเนี่ยเพราะเขาใช้การแบบใช้เหรียญจริงพี่อธิษฐานจิต
อืม อืมอืม
ใช้จริงห้อยจริงเขาถึงรู้เขาถึงได้เอามาโฆษณาและมันก็เป็นหลายๆคนที่มาเหมือนืกันนะพี่เหรียญเปลี่ยนสีเองอ่ะ
อืม อ ม ก็คือมีจิตศรัทธาของหลวงปู่แล้วก็
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งก็ประเภทแบบชอบนั่งสมาธิบำเพ็ญอยู่แล้วก็
ใช่พี่ใช่ครับ
ขออาราธนาขอให้เหรียญที่ อยู่ในมือของข้าพเจ้านั้นมีการเปลี่ยนสีด้วยเถิดอธิษฐานไปแล้วเป็นจริง
ใช่ครับ
มันก็เป็นมุมมองมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาได้อธิษฐานก็เป็นจริง
ใช่ครับ
อ๋อนี่พูดยากนะครับเรื่องนี้มันเป็นเรื่อง
ใช่
คำว่ามหัศจรรย์
ใช่ครับพี่
ทุกอย่าง เขานี่นะครับสหนึ่งนะครับ คุณเนก
ครับ
คุณอเนกนี่ครับก็ ลืมตาอ้าปากได้ดังคำที่หลวงปู่บอกว่า จะมีกินมีใช้ก็ เข้าขั้น มีเงินละ
ครับก็ดีขึ้นครับ
ลูกเมียก็สบาย
สบายครับ